สวัสดีจ้าเพื่อนมาทักทายกันเนาะค่ะ ค่ำวันพุธเนาะค่ะ วันพุธที่สิบเจ็ดธันวาคมพศหกสิบแปดพศยี่สิบห้าเนาะค่ะ มาได้จ้ะตำแตงน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าน้อยเดียวบ่เยอะ ตำแตงแซ่บๆไม่ใส่กุ้งไม่ใส่อะไรเลยจ้ะแบบธรรมชาติใส่แต่มะเขือเทศ มะนาว ปลาร้านิดนึง แล้วก็มีข้าวสวยผัดพริกใส่หมูเนาะค่ะไม่ใส่น้ำมันหมูออกน้ำมันออกจากหมู ที่หายหน้าหายตาไปคือดูสถานการณ์บ้านเราเนาะ บ้านเมืองเราเป็นยังไงเนาะเสียดาย เสียใจจ้ะ เสียดายทหารกะ ทุกๆคนให้กำลังใจนะจ๊ะเด้อ ว่านี่ก็ไม่ค่อยหิวข้าวเนาะค่ะดู คลิปทหารที่ เสียไปเนาะพ่อแม่ เป็นลมช็อกลูก แล้วน้องที่ว่าน้องม้าเนาะชื่อมะลิเนาะ แบบเห็นแล้วมันแบบสะเทือนใจเพื่อนๆเลย มาหาไทยหาหาว่าไทยไปรังแกประเทศเล็กๆพูดออกมาได้ไงเอาส่วนสมองส่วนไหนคิดเนาะ ถ้าเดือนกรกฎาคมเดือนไหนที่ปีนี้ที่ยังถ้าไม่ยิงมาปั๊มน้ำมันถ้าไม่ยิงมา ประชาชนคนไทยและโรงพยาบาล พูดไม่คิดไม่อายกันหรือไง ที่ที่หวังยืน ที่ที่หวังยึดคืนนี่คือ เพราะว่า ไอ้เหม็นมันกลัว น้ำมาท่วมมันไงมันเลยพยายามจะหาที่หลบสูงไงแล้วทับทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรามันก็ดี ใครก็อยากได้ นั่นแหละจ้ะประเทศไหนก็เราก็อย่าไปไว้ใจเนาะค่ะฟังหูไว้หู ไม่ว่าใครเราก็ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกแต่ว่าเขาก็เคารพสิทธิการของ ทหารคนไทยทุกคนเนาะค่ะ โอเคยังไงก็ ให้กำลังแรงใจ ทหารกับพี่น้องประชาชนทุกคนที่อยู่เขตชายแดนตอนนี้เนาะค่ะก็ให้กำลังใจเด้อจ้ะเด้อสู้ๆจ้ะ สิ่งของเป็นของนอกใจพยายาม ปล่อยได้ก็ปล่อยแต่สงสารสัตว์เลี้ยงก็ยังว่าละวัว หมาแมวเนาะค่ะเลี้ยงไว้ก็สงสาร ก็ธรรมดา มันไม่น่าที่มาลุกลานไทย มันคนยิง บ้านเมืองเราก่อนลุกก่อนแล้วยังหา ว่าเราทำผิดสากลโลกไม่มีความคิดโทษไทย พูดอะไรออกมานี่คือเขา เขาตัวเองหมดพูดซะง่ายๆเนาะคนประเทศนี้เนาะค่ะ ทางที่ดีก็ อย่าใจดีค่ะ พวกประเทศนี้เลยประเทศไหนก็ช่าง ที่ไม่อยากจะออกชื่อเนาะค่ะ ประเทศไหนที่ รุกรานเมืองไทย ไม่ยอมนะเห็นแล้วก็น้ำตาไหลเพื่อนๆเอ้ย คนที่ขนาดเราไม่เป็นญาติเรายังน้ำตาไหลยังเสียใจอะ แล้วคนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่ลูกเมียเขาล่ะ ดูข่าวจ้ะเลยไม่ค่อยได้ทำคลิป กินกับว่าแซ่บ ของมันก็อร่อยอยู่ กลืนบางทีก็กลืนแข็งลงไป เงินมีเงินเป็นล้านเลยก็ไม่เท่ากับชีวิต ลูกเขากลับมาเนาะค่ะเพื่อนๆคิดว่าถ้าน้องชายยังอยู่ก็คงไปเหมือนกันตอนนี้น้องชายเสียแล้ว น้องชายทำเกี่ยวกับ แบบคล้ายๆคือ sniper ด้วยไม่ได้คุยไม่ได้คุยเนาะค่ะยิงแบบตรงเป้าเป๊ะ แล้วก็เป็น กู้ระเบิดถ้าน้องมีชีวิตอยู่ก็คงจะไปเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ สาวไทยอยู่ในต่างแดนก็ขอให้ส่งกำลังใจ แนวหน้าเนาะค่ะทหารพี่น้องทุกคน ขอให้ได้ชัยชนะได้แผ่นพื้นดินไทยกลับมาทุก ตารางนิ้วที่เป็นของไทยแล้วก็ขอให้ได้ชัยชนะและก็สูญเสียน้อยสุดเนาะค่ะ ตอนนี้มันก็ขุดอุโมงค์ มันขุดตั้งแต่นานแล้วแหละ มันพยายามซ่อนอาวุธพยายามตรวจสอบเพราะว่าพูดไม่ได้มาก โอเคค่ะวันนี้ก็มาผัดพริก ใส่หมู ใส่สปาเกตหน่อไม้ฝรั่ง โอ้แซ่บอยู่จ้ะ ส้มตำบ้านๆ ก็ขอบคุณทหาร กล้าทุกคนทุกนาย ที่ปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยคนไทยถึงได้อยู่ดีมีความสุขอยู่กินดี แต่ว่าไม่รู้เลยว่าทหาร จะกิน นอนกลางดินกินกลางทรายบ้านก็คือ พื้นป่า ต้นไม้ก็คือหลังคาบ้าน ยังไงก็ขอให้ได้ชัยชนะต่อไปนี้ก็ขอ ให้สูญเสียน้อยลงก็ขอให้ได้ชนะชนะทุกจุด ขอให้พระเสือเมืองพระทรงเมือง ทหารกล้าที่สูญเสียขอให้ถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้ถ้าทหารคนไหนที่เขาไปรบ เพื่อนทหารคนไหนที่เสียชีวิตไป ขอให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลเขา แล้วก็บอกว่าไปออกศึกด้วยกัน เราจะชนะจ้ะเขาเป็นวิญญาณอีกมิติหนึ่งเขาก็จะช่วยคุ้มครองทหาร ยังไงก็ขอให้ทหารทุกคนเขียนชื่อทหารที่ล่วงลับไปแล้ว เราไม่ได้ดูถูกหมิ่นเขาเพียงแต่ปลุกขวัญกำลังแล้วก็ให้เขา วินาทีสุดท้ายที่เขาเสียไปคือเขารบ เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อบ้านเมือง นั่นแหละจะขอให้ทหารทุกคนทุกนาย เขียนชื่อเพื่อนที่เสียไป ไปติดกระเป๋าไปด้วย เขาจะได้ออกศึกบอกชวนไปรบด้วยกัน เท่านั้นแหละจะเป็นเพื่อนมาทักทาย ผัดหมูใส่พริกแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ส้มตำเนาะค่ะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย